สวัสดีครับผมเกรทตี้ ฟรีสไตล์วันจะมาดูบรรยากาศยามเช้าที่คลองแสนแสบนะครับ
ท่าเรืออะไรครับ
ท่าเรือ ม.รามคำแหงอ17นะครับ
โอ้ช่วงเช้าเรือเยอะมากเลยนะครับตอนนี้เวลาประมาณกี่โมงครับ
ประมาณ 7:30 นะครับ
ประมาณ 7:30 นะครับนู่นนะครับเรือกำลังลอดใต้สะพานซอยราม53นะครับ
แล้วก็เรือฝั่งนี้เบอร์ 8
แล้วก็ฝั่งนี้ก็เบอร์8กำลังจอดเทียบท่ามอรามนะครับ
ครับ
สังเกตนะครับเบอร์เลขเดียวเขาจะใส่เลข0ข้างหน้านะครับ
ครับ
08นะครับ
รู้สึกเขาจะปรับปรุงใหม่แล้วนะครับ
ครับ โอ้
เฮ้ยเรือมาอีกแล้วครับเรือ
บรรยากาศเรือสวนกันครับเบอร์อะไรครับ
48นะครับกับ 8นะครับแล้วก็
เบอร์ 48กับเบอร์ 8สวนกันนะครับ
11นะครับ
แล้วก็เบอร์11นะครับ โอ้เยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเรือไปทางนี้คือไปออกนอกเมืองนะครับ ไปท่าสีเมืองนะครับ
เรือแข่งกันฝั่งนู้นนะ
แต่ถ้ามาเลยจะไปประตูน้ำนะครับ ไปทำงานนะครับช่วงนี้ครับคนเยอะมากเลยนะครับ
เรือ ฝั่งแล้ว โอ้เรืออันนี้ควันดำมากเลยนะครับเรือดีเซลนะครับ โอ้เรือดีเซลนะครับ
โอ้ท่าเรือนี้จอดนานนะครับ ผู้โดยสารขึ้นเยอะนะครับ
ไปแล้วครับ
โอ้ โอ้โห
มาเลยนะครับ
เกตตี้เห็นเรือมาแต่ไกลนะครับ
ครับ ช่วงเช้าเรือเยอะมากเลยนะครับ
โอ้ วิ่งอย่างแรงนะครับความเร็วประมาณเท่าไหร่ครับ
สูงสุดน่าจะประมาณ50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับน้ำกระจายเลยนะครับ
แต่ตอนนี้น่าจะเหลือ20-30แล้ว แล้วก็10ไป
ตอนนี้กำลังลอดสะพานนะครับ ซอยราม53นะครับ
โอ้ โห ไม่เห็นเรือขึ้นเยอะขนาดนี้นะครับ
เบอร์ 49ใช่ไหมครับ
ครับ จอดแล้ว จอดแล้ว
คราวนี้เรามาดูเรือจอดใกล้ๆนะครับ ตามเรือไปเลยครับท่านผู้ชมครับ เราจะไปดูหน้าสุดของเรือนะครับ
โอ้ย ไปเลยครับทันครับ โอ้ครับไม่ได้ขนาดนั้นครับ
โอ้แจ่มมากเลยเกินนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปดูไกลๆเลยนะครับ
เบอร์49นะครับ เรือบริษัทครอบครัวขนส่ง49นะครับ ตอนนี้ก็ยังรอผู้โดยสาร บางคนก็วิ่งมาเลยนะครับ บรรยากาศทุกเช้าเลยนะครับ ที่ม.รามคำแหงครับ ค17นะครับ
เรือยังไปนะครับ
เรือยังรออยู่นะครับ โอ้ นี่นะครับ วิ่งเลยนะครับ คนขับก็รออยู่นะครับ ไปเลยนะครับเบอร์49ครับ โอ้
โอ้ย
ลอดใต้สะพานเขียวแล้วนะครับ
เดี๋ยวกับสปีดโบ๊ท
โอ้สวยงามเหลือเกินนะครับ
เรือใหม่แล้วครับ
เรือลอดใต้สะพานนะครับ
เรือ
เรือมาอีกแล้วนะครับ
รอบนี้เราไปดูเรือตรงนู้นไหมครับ
มาแล้วนะครับ
ไปดูเรือ
ตอนนี้เรือเบอร์อะไรครับมาครับ
20น่าจะ29นะครับใช่ครับ29
เรือเบอร์29นะครับ
พอแล้ว โอ้
เขาบอกว่าผู้โดยสารจุได้กี่คนครับ
120 คนครับ
120 คนนะครับ
แต่ผมว่าน่าจะ150
โอ้
เยอะมาก
ไปเลยนะครับเบอร์29นะครับ
โอ้ย
โอ้เท่มากนะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ย
ดูวิวที่สวยงามนะครับ
เรือยังไม่มาครับ
เรือลอดใต้สะพานเขียวสวยงามมากทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ
เราไปดูตรงสะพานกันไหมครับก่อนที่เรือจะมา เรือไม่มานะครับ
โอ้เรือเยอะมากเลยนะครับท่าเรือนี้นะครับ ตอนนี้เรือก็ ขาดช่วงไปแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่ผู้โดยสารก็มาขึ้นเรือเต็มเลยนะครับมาเรื่อยนะครับท่านผู้ชมครับ เกตตี้ถ้างั้นก็เกตตี้บอกลาผู้ชมได้เลยนะครับ
ผมครับจะลาหน้าเขาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ ลาไปแล้วครับท่าเรือ ม.รามคำแหงครับ